หลอกฝรั่ง ให้เลี้ยงผัวไทยและลูกเป็น10 ปี ก็ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับ คนไทยที่ว่า ก็คือหาหลอกฝรั่งมันเป็นอาชีพของเขาอะนะคนนี้ไปคนนั้นมาคนนี้ไปคนนั้นมามันเป็นอาชีพของเขาอันนี้เราก็ว่าเขาไม่ได้นะคะแต่บังเอิญมันมีฝรั่งคนหนึ่งที่จริงใจกับเขาแล้วก็มันมีอย่างหนึ่งคือผู้หญิงคนนี้เขามีผัวอยู่ผัวเขาก็ยินยอมให้เขาไปทำงานอาชีพนี้แล้วผัวก็ยินยอมที่ว่าเวลาฝรั่งมาแล้วเมียจะต้องไปหาฝรั่งไปอยู่กับฝรั่งอย่างเงี้ย ก็ตอนหลังก็เขาก็ไป อยู่กับฝรั่งเวลาฝรั่งมาบางทีฝรั่งก็มาเยี่ยมที่บ้านก็เขาก็จะแนะนำว่านี่คือพี่ชายฉันนะเขาไม่มีครอบครัวเขามาอาศัยอยู่กับฉันดูแลลูกฉันเวลาที่ฉัน ไปหาเธอ พอฝรั่งคนนั้นกลับไป ผู้หญิงไทยก็กลับมาบ้านมาอยู่กับผัวเช่นเดิมเป็นครอบครัวเหมือนเดิมแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้น เวลาฝรั่งมาอีกทีก็ไปต้อนรับฝรั่งพาฝรั่งมาบ้านมั่ง2 ครั้ง 3 ครั้งเอ้ย2 วัน 3 วันประมาณนั้นก็กลับไปซึ่งฝรั่งก็ไม่รู้แต่ความมาแตกเพราะว่า ฝรั่งเนี่ย เขาจะถึงวัยเกษียณเขาเลยต้องการทำเรื่องแต่งงาน เพื่อจะได้ให้เมียเขาเนี่ยในเมื่อเขาอยู่กันมาเป็น10 ปีไปไปมามาอยู่อย่างนี้ก็คิดว่าเอ้ยฉันควรจะแต่งงานกับเขาดีกว่าเพราะเวลาที่ฉันเกษียณแล้วแล้วฉันไปอยู่ประเทศไทยถ้าฉันเป็นอะไรไปเขาจะได้เงินเกษียณฉัน ก็ด้วยถามว่าเป็นความหวังดีของฝรั่งไหมใช่ค่ะเป็นความหวังดีของฝรั่งฝรั่งไม่เคย รู้เลยว่าเนี่ยเขามีผัวอยู่แล้วนั่นคือผัวไทยของเขาอะไรอย่างเงี้ย ฝรั่งก็ได้ทั้งส่งเสียทั้งลูกส่งเสียเรียนส่งเสียผัวเขาบางครั้งบอกว่าพี่ชายฉันป่วยนะ ไม่มีเงินเข้าโรงพยาบาลฝรั่งก็ส่งให้ก็คือได้เลี้ยงผัวไทยด้วยประมาณนั้น และหลังจากนั้นฝรั่งต้องการแต่งงาน ผู้หญิงก็บอกว่าโอ้ยเธอไม่ฉัน ก็ยังไม่อยากแต่งนะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะจริงๆแล้วผู้หญิงเขามีทะเบียนสมรสอยู่กับผัวไทย เขาก็บ่ายเบี่ยงอย่างนั้นอย่างนี้ฝรั่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรก็จนถึงวัยเกษียณคือผู้หญิงก็คารมดีอะเนาะจนถึงวัยเกษียณก็ได้ย้ายมาประเทศไทย พอมาย้ายมาอยู่เนี่ย มันไปอยู่ที่บ้านนอกด้วยกันเนี่ยเป็นเดือนนะมันไม่ใช่ละเขาก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะพี่ชายคนนี้มันแลแปลกแท้ทำไมมันไม่ใช่ไอ้นี่มันไม่ใช่ เหมือนพี่น้องหรืออะไรอย่างเงี้ยพออยู่เป็นเดือนไงทุกครั้งที่มาอันนี้ก็จะมาแค่2 วันเมียก็บอกโอ๊ยบ้านนอกไม่มีอะไรหรอกก็ไปเที่ยวกันต่อไปเที่ยวที่นู่นที่นี่เพราะว่าฝรั่งมาเวลาน้อยแต่นี้พอมาอยู่เข้านานๆจริงๆมาอยู่เป็นเดือน ความผิดสังเกตก็เกิดขึ้น แล้วก็มีผู้หวังดีอีกนั่นแหละ ข้างบ้านก็มาเล่าให้ฟังภาษาใบ้มั่งอะไรมั่งว่าเนี่ยคือผัวเขาหน้าไม่ใช่ ไม่ใช่พี่ชายเขาหน้าอะไรเนี่ยความจึงแตก แต่เมื่อความแตกฝรั่งก็ได้ส่งเสียไปเป็น10 ปีแล้วไง ฝรั่งคนนี้ก็ เกลียดสาวไทยเป็นอย่างยิ่งเหมือนเรื่องที่เกิดขึ้นที่ประเทศไทยนะตอนนี้ที่ว่าสาวไทยไปหลอกฝรั่งทั้งที่มีผัวแล้ว อันเนี้ยยังหลอกแป๊บเดียวนะอันนั้นน่ะหลอกเป็น10 ปี ส่งเสียดูแลค่ารักษาพยาบาลลูกเรียนหนังสือให้หมดทุกอย่าง ผู้หญิงไทยก็คือมีผัว2 คนฝรั่งคนหนึ่งแล้วก็คนไทยคนหนึ่งฝรั่งนี่ก็คือปีหนึ่งมาครั้งหนึ่งหรือบางทีก็มา2 ครั้งแต่ก็มาแค่ไม่นานไง3 อาทิตย์ 4 อาทิตย์ น้องๆสาวไทยทั้งหลายขาหนูอย่าหาทำอย่างนี้ หนูทำให้คนไทยหลายๆคนอีกมากมายที่ข่าวนี้แพร่ไปทั่วโลกอยู่อย่างลำบาก ซึ่งคนดีๆเขามี หนูอาจจะเป็นแค่ปลาเน่าตัวเดียวที่หนูทำอย่างนี้ หลอกฝรั่งมันไม่รู้หรอกมันฟังภาษาเราไม่รู้เรื่อง แต่หนูรู้ไหมคะ วันหนึ่งที่เขารู้เนี่ย เขาจะเอาไปพูดทั่วเลย แล้วเราก็จะได้ชื่อเสียงโด่งดังในด้านเนี้ย เต็มไปหมด ซึ่งน้องๆรุ่นหลังที่เขามีรักแท้รักจริงอะไรเงี้ยเขาจะมาเข้ามาเนี่ยเขาก็ถูกระแวดระวัง ถูกคนมองในทางที่ไม่ดี ฉะนั้นอย่าหาทำเลยค่ะแบบเนี้ยมันไม่ดี อย่าหาหลอก ถ้าเกิดอยากมีผัวฝรั่งก็เลิกกับผัวไทยซะ ถ้าผัวไทยเลี้ยงเราไม่ได้แล้วเราจะไปเอาเขาทำไม จะมาหลอกเงินฝรั่งไปเลี้ยงผัวไทยเนี่ยมันทำไม่ถูก เอาไปเลี้ยงลูกโอเคค่ะ แต่เลี้ยงผัวไทยไม่ใช่นะคะ